สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับมาพบกับผมต้น Perfect Score เมื่อวานนี้ครับที่มาจัดให้กันเนาะตัวติดดาวเป็นทางด้านของโคโดนนะครับโดนไปก่อนนะ2-1แต่พลิกกลับมาแซงชนะนะครับ5-2 เยี่ยมโปกันไปเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่แจ็คพอตไม่แตกนะครับอีกคู่อย่างต่ำลาซิโอที่เลือกให้ไว้ทะลุเพดานนะครับจบกัน2-2น่าเสียดายจริงๆนะครับที่แจ็คพอตไม่แตกแต่ก็ถือว่าเน้นและติดดาวให้พี่ๆกันไปแล้วสำหรับเมื่อวานครับในไลฟ์สดเนาะรอบเย็นนะครับแตกไป3คู่สำหรับรายการบอลไทยที่จัดให้กันไปแต่น่าเสียดายนะครับที่รอบดึกนะครับที่จัดให้กันอีกไม่มาตามนัดครับแต่ผลงานในกลุ่มบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นหรือชุดโครงการมาตามนัดทั้งคู่ของพี่ๆในกลุ่มเองก็แตกกันยับยับฮะหลายชุดกันเลยทีเดียวเยี่ยมโปกันไปเลยสำหรับใครคนไหนนะครับอยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันทางเข้านะครับแอดมาได้เลยทีเวน911มีแอดนำหน้าหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมปักไว้ให้ได้เลยสำหรับวันนี้ครับผมก็หยิบยกมาเหมือนเดิม2คู่ชอบตามกันมานะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เลยคู่แรกนะครับจะเตะเวลา 3 ทุ่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของวูฟแฮมตันเจ้าบ้านแมนยูครับแพ้มา2นัดติดไปแล้วเป็นการแพ้ไบรตันกับเวสต์แฮมสกอร์เดียวกันเลยนะครับ1-0ผลงานก่อนหน้านี้ครับถือว่าเล่นกันดีแต่ช่วงหลังนี้ดูแผ่วแต่เกมในบ้านครับต้องบอกว่าเอาเรื่องมากๆเล่นโคตรโหดโคตรดีเอาง่ายๆครับตลอด10นัดที่ผ่านมาชนะไป8เกมเสมอไป2ผู้เล่นพร้อมลงสนามนะครับมีทางด้านของมาซิเยาชานโชและแอนโทนีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันนัดที่แล้วนี่ก็ชนะทางด้านของแอตตันวิลล่ามา1-0แต่ผลงานเกมเยือนนะครับยังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรสำหรับพวกเขาตอนนี้อยู่อันดับ13ของตารางสำหรับคู่นี้นะครับถ้าวัดจากฟอร์มเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูนะครับดูดีกว่าชัดเจนนะครับเจอกันมาก็ค่อนข้างจะสูสีเหมือนกันนะครับแต่ในวันนี้ครับแมนยูมาค่อนข้างแรงและไม่เคยมาเลทแบบนี้มาก่อนและแรงจูงใจค่อนข้างสูงเพราะมีสิทธิ์ไปยูฟ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะครับยืนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและไปลุ้นกันในเม็ด2รอเยี่ยมโปกันได้เลยสำหรับคู่ที่2ครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเซนกันบักเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับนัดก่อนนี้ตบวบวกไปนะครับ6-0ผลงานค่อนข้างดีในช่วงนี้โดยเฉพาะเกมในบ้านเอาเรื่องจัดๆ10 นัดที่ผ่านมานะครับไม่แพ้ใครเก็บชัยได้หมดทีมอันดับ2ของตารางผู้เล่นพร้อมลงสนามนะครับมีทางด้านของเซบาสเตียอัลเลนะครับจูดเบลลิงแฮมและมาเลนนะครับส่วนมึนเซนกันบักทีมเยือนนัดที่แล้วชนะโบคุมมาได้นะครับ2-0แต่ผลงานในภาพรวมก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเกมเยือนก็ตามฟอร์มแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับทีมอันดับ11ของตารางสำหรับคู่นี้นะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องคิดกันเยอะเลยยืนที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเกมในบ้านโหดกันอยู่แล้ว2เม็ดมีแน่ไปลุ้นให้มันอิ่มนะครับรอเยี่ยมโปกันได้เลยต้น Perfect Score นะครับติดดาวไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2คู่ที่จัดให้นะครับมีแมนยูกับดอร์ทมุนด์นะครับอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ตามเข้าไปสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน911สปอร์ตครับแอดไปที่ทีเวน911มีแอดนำหน้าหรือไม่ไปที่ลิงก์ครับที่ปักไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยรับรองว่าสดชื่นและเยี่ยมโป้กันแน่จัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ